ค่ะคลิปนี้เราอยู่ที่ แก่งคอยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินติดถนนเส้นหลักนี้นะคะ ถนนเส้นนี้ไปน้ำตกเจ็ดคตนะคะ เราเข้ามาจากถนนบ้านนาแก่งคอยนะคะ ขาเข้านะคะ ประมาณ 500 เมตรนะคะ ที่เห็นรถวิ่งเนี่ยนะคะ ก็เป็นถนนบ้านนาแก่งคอย เข้ามาเพียง 500 เมตรเท่านั้นค่ะ ที่ดินของเรานะคะ อยู่ติดถนนเส้นนี้นะคะ เป็นแปลงใหญ่นะคะ เนื้อที่ 95 ไร่ 1 งาน 17 ตารางวา เป็นโฉนดคุดเขียวนะคะ ราคาขายนะคะ ไร่ละ 490,000 บาท ขายยกแปลงนะคะ หน้ากว้างติดถนนนะคะ ตั้งแต่ป้ายนี้นะคะ ยาวไปถึงตรงทางโค้งนั้นนะคะ 500 เมตรค่ะ หน้ากว้างติดถนน 500 เมตร ทางเข้านี้ไปน้ำตกเจ็ดคตนะคะ ที่ดินลักษณะจะเป็นภูเขานะคะ เป็นเชิงเขานะคะ มีสวนป่านานาพันธุ์นะคะ เป็นเนิน slope ลงไปนะคะ นี่นะคะ ของเราตั้งแต่ตรงนี้นะคะ สนใจนะคะ โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID ได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เวิร์กนี้เลยค่ะ เราอยู่ในอ้อมกอดเขาเลยนะคะ ภูเขาล้อมเลยนะคะ ที่ดินของเราไปถึงเชิงเขานั่นเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ